สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ อีกหนึ่งคลิปวันนี้จะเต็มระบบเลย สามคลิปเน้นๆ อีกคลิปหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของทีมชาติไทยที่วันนี้นะครับ คลิปนี้ส่งประมาณราวๆบ่ายโมง คิดวันนี้ทันแน่นอนนะครับ วันนี้ห้าทุ่มตรง จะซัดเต็มข้อ ล่อเต็มตีน บุกยิงจอร์เจีย ทุย <laughs> นะครับ ไม่ คือเกมเจอจอร์เจียเป็นโปรแกรมตาม FIFA International A Match ก็ เจ็ดสิบเก้า เจอกับ หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราชนะมาเนี่ย สัก สองศูนย์ เนี่ย ค่าสัมประสิทธิ์จะพุ่งปรี๊ดปราดอย่างแน่นอนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ห้าทุ่มตรงเวลาไทยนะครับ ช่องทางการชมก็จะมีตามที่ทราบกันเนาะนะฮะ เอ่อ ก็เดี๋ยวเริ่มกันนะครับ ที่ความพร้อมทีมชาติไทยกันก่อน คนที่ลงแน่ๆคือกฤษดากาแมน เพราะเป็นกัปตันทีมนะครับส่วนหลังก็คงจะเป็น ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นกฤษดากาแมนเนี่ย คิดว่าคู่เขาก็เป็นเอลิสดอเลาะแน่ๆ เพราะว่าหนึ่งคือชินกับอากาศหนาว แล้วก็สองคือเขาลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ กับทีมสโมสรจากอินโด แล้วก็เป็นคู่เซนเตอร์ที่จะคอยปิดบังเกมรุกของคู่แข่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่อ่ะ คือถามว่าจอร์เจียเนี่ยเขาเขาเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งเบอร์นั้น ถ้าเกิดเทียบกับทีมในยุโรป แต่เก่งกว่าไทยแน่นอน แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์ที่เล่นในยุโรปหลายคนนะครับ ควิชา ควาสเคเลียนะครับ แล้วก็มามาดัชวิลลี่เป็นประตูเนี่ย คือลายเนี้ยเขาก็เป็นว่ากันไปแหละ ก็ตามเนื้อผ้ากันไปนะครับ แต่สำคัญคือไทยเนี่ยจะต้องซ้อมก่อนเจอจีน จีนเพิ่งยิงเวียดนามโชว์สองเม็ดด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ก็น่าจะต้องขันเกมรับกันหน่อย คือโอเคล่ะ รูปร่างสูงใหญ่สองคนอาจจะไปต้านทานความเร็วของผู้เล่นคู่แข่งไว้ได้ ไม่รู้ว่าจีนมีอูเลยไหมนะไม่แน่ใจ น่าจะมีมั้งอูเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่ะ คิดว่าคงมีแหละนะครับ แต่อูเลยมาเล่นไม่ออกเกมล่าสุดแล้วก็ก็คงจะ <laughs> ต้องดูกันอีกทีนึง แต่ กองกลางของไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าสนใจมากกว่า เพราะว่าหนึ่งพวกเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวจริงตัวหลักของทีมอ่ะนะครับ มีแค่พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลหนึ่งคนที่แบบว่าเป็นตัวจริงอะเนาะ น้องเต้ของเราพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็เป็นตัวหลักของทีมอะเนาะ แต่คือว่าพอเป็นเคสเนี้ยเนี่ยมันก็ยัง ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าถ้าเกิดเต้เล่นในนี้นามตัวจริงเนี่ยเขาจะเป็นตัวจริงในทีมชาติไทยเกมเจอจีนไหมก็ตอบไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าซูเปอร์สตาร์เพียบ เอ่อทางสารัชอยู่เย็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์ชนะทิพย์สงกระสินเนาะซึ่งก็เป็นแกนหลักจากซูซิโก้แหละนะครับ ก็ก็ก็คงจะ ไม่น่าได้เล่นอยู่ดี น้องก็เลยเล่นตามเนื้อผ้าไป แต่ถามว่ามันน่าสนใจไหมก็น่าสนใจแหละนะครับ เกมรุกครับ มีธีรศักดิ์ มี เอ่ออาทิตย์เบิร์กนะครับ และอีกคนหนึ่งนี่ใคร อ๋อยศกรบุรพา ก็คงจะเป็นคนใดคนหนึ่งแหละ เพราะว่าเล่นไปตามโปรแกรมนะครับ ไม่ได้ อิงว่าจะฝึกซ้อมเพื่อเป้าหมายคือการเล่นเกมเจอจีน ทำเพียงแค่ลงแทนตำแหน่งเดิมเหมือนเป็นแบบตัวโคลนนิ่งอ่ะ เหมือนเป็นตัวแบบตัว standby มากกว่านะครับ ก็ไทยประมาณนี้ผมว่าเกมนี้ไทยจะ สู้กับคู่แข่งได้ยากหนึ่งคือ ความเป็นทีมเวิร์กจะมีน้อยกว่าเดิมนะครับ แม้ว่าจะเป็นพวกผู้เล่นที่ฟังภาษาอังกฤษของมาโน่รู้เรื่อง เพราะเป็นลูกลูกครึ่ง หรือว่าจะเป็น อากาศที่คุ้นชินบรรดานักเตะที่ลูกครึ่งมาเนี่ยเขาก็คงไม่ได้มีปัญหาเรื่องอากาศมากคุณอยู่บ่อยๆคุณดี ดีด้วยซ้ำที่ได้มาเจออากาศหนาวบ้างอยู่เมืองไทยแม่งร้อน ก็คงจะคงจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แต่ถามว่ารูปแบบรูปแบบทีมเนี่ยมันน่าจะแบบไม่ได้ดีมาก เพราะว่าพวกเขา ไม่ค่อยได้ซ้อมร่วมกัน ไม่เคยมี match play ร่วมกันบางคนติดทีมชาติครั้งแรกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้ไทยจะเสียเปรียบมากๆ ขออนุญาตเชียร์จอร์เจียให้ชนะสัก สองศูนย์ ได้เลยนะครับ คู่นี้ผมว่าน่าจะชนะขาด แม้ว่าจะเป็นกำพล หรือว่าจะเป็น สุเมธีจะเป็นจิรวัฒน์ก็ตามแต่ผมว่าไม่น่าต้านไหว ก็คงจะโดนไปเต็มระบบ สกอร์ สองศูนย์ โดยประมาณนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามไลค์แชร์ subscribe เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพยายามมาเพิ่มเติม เพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ย สิบสอง ตุลาเนี่ยคือเริ่มฟุตบอล คัดเลือกต่างๆเนี่ยมันเริ่มเตะกันเยอะแล้วแต่จะมาโฟกัสพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันมี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด ที่แบบว่าเป็นทีมชาติแบบเต็มเหนียวก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อในวันต่อๆไปครับ โอเค ประมาณนี้สวัสดีครับ